ดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็พบกับกิจกรรมสนุกๆอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาทำที่คาดศีรษะอาชีพของหนูกันนะคะ วัสดุอุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. สีไม้ 2. กาว 3. ภาพอาชีพต่างๆ 4. ที่คาดศีรษะ
ขั้นตอนแรกเด็กๆเลือกอาชีพที่เด็กๆชอบนะคะ อย่างของคุณครูคุณครูชอบอาชีพคุณครูค่ะ คุณครูชอบอาชีพนี้นะคะ ขั้นตอนแรกคุณครูก็จะระบายสี ให้สวยงามก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีเสร็จเรียบร้อยสวยงามแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการใช้กรรไกร ขั้นตอนนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะช่วยเด็กๆตัดด้วยนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆตัดผลงานออกมาเรียบร้อยสวยงามแบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเด็กๆก็ใช้กาวทาลงไปในเส้นคาดสีน้ำเงินอันนี้นะคะ เด็กๆค่อยๆทาลงไปนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ เมื่อทาเสร็จแล้วเด็กๆก็เอาอาชีพของเด็กๆติดลงไป เลยนะคะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วผลงานเด็กก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเด็กๆก็แค่ม้วนสายคาดเป็นวงกลมอย่างนี้นะคะ แล้วก็วัดกับศีรษะเด็กๆ ให้มันมีขนาดพอดีกับศีรษะเด็กๆนะคะ เอาละค่ะ ผลงานของคุณครูก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ คุณครูก็อยากรู้นะคะว่าผลงานของเด็กๆจะเป็นยังไง และเด็กๆอยากจะทำอาชีพอะไรในอนาคต เด็กๆอย่าลืมส่งภาพกิจกรรมน่ารักๆของเด็กๆให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ